เอาอันนี้น้ำยา กะทิเด้อพี่น้องกำลังนั่งกินกับผักแซ่บๆเด้อพี่น้องจ๋า กินกันหลายคนแซ่บๆเบิ้งเพิ่นนั่งกินพุ่น พุ่นละพี่น้องอยู่คนละมุม อยู่คนละมุมกินคนละมุม โอ้เพิ่นมานั่งกินในโต๊ะเด้เพิ่นเอาบรรยากาศ เพิ่นว่าเอาบรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง เพิ่นนั่งเบิ่งโทรศัพท์นำคนละเครื่อง โอ้ อันนี้น้ำยาอย่างนี่ น้ำยากะทิหรือน้ำยาอะไรนี่
น้ำยากะทิครับผม
โอ้น้ำยากะทิ แล้วน้ำยาเขียวหวานกินยัง
ยังครับเดี๋ยวตอนนี้เสร็จแล้วกินข้าวหวานครับ
ตรงนี้เพิ่นนั่งรับลมชมวิวอย่างนี้เนอะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศ อยู่ในบ้าน ท้องฟ้าแจ่มใสรอฝนอยู่ ฮ้อนเด้อพี่น้องจ๋า กับอากาศเย็นๆก็เลยมานั่ง ทานขนมจีนกินขนมจีนกันกินคนละฝั่งคนละเจ้า โอ้พี่น้อง เอาตามให้ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ก็แม่กับลูก
หมดแล้ว
<laughs> โอ้พี่น้อง เออ นี่ครับผมนี่น้ำยากะทิ อ้าว อันนี้เป็นน้ำยาเขียวหวานนะทุกคนใครอยากมารับประทานกับผู้บ่าวเฒ่าผู้บ่าวบนก็มาเลยเด้อ หลายอย่างหลายอย่างกินกันแซ่บๆเนาะพี่น้องจ๋า พอได้มีแห้งเฮ็ดสู้ชีวิตต่อไปเนาะทุกคน นี่กลับมาที่เก่า นี่ กะลูกสาว ลูกไผ่ นั่งกินแซ่บๆผู้เดียวว่ามีหมูได้มื้อนี่
มามาพี่น้อง
มากินน้ำยาขนมจีนกันเด้อ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆกับการรับชมเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวก็จะได้อาบน้ำอาบท่าเข้านอนกันเนาะ เอาไว้พรุ่งนี้ก็สู้กันต่อไปนะทุกคน ขอบคุณกับการรับชมครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป เดี๋ยวบนๆก็จะขออนุญาตรับ ขนมจีนกินขนมจีนให้ อิ่มหนำสำราญใจกันไปเลยเนาะทุกคนแค่นี้แหละครับผมอ้าวแซ่บๆนัวๆยกนิ้วให้หน่อย ยกนิ้วให้หน่อย <laughs> ทำเองต้องยกนิ้วสิ <laughs> ขอบคุณครับ